สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กองฟักทองแบบเป็นพันๆลูกเลย วางกองอยู่กลางแดดร้อนๆที่ชายแดน แล้วก็เน่าเสียไป
ค่ะ เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าเสียดายมากจริง ๆ นะคะ คือฟักทองเยอะมากๆเลยมาจากฝั่งกัมพูชา แต่ข้ามมาฝั่งไทยไม่ได้
เพราะอะไรครับทำไมถึงข้ามมาไม่ได้
ก็ทางการไทยเนี่ยเขาสั่งปิดด่านชายแดนครับค่อนข้างกระทันหันเหมือนกันค่ะ ผลก็คือฟักทองทั้งหมดนั่นแหละต้องทิ้งไปหรือไม่ก็แจกฟรีไปเลย
ปิดด่านกระทันหัน โอเคครับ งั้นเรามาคุยกันเรื่องนี้หน่อย ประเด็นสำคัญเลยคือทำไมถึงปิดด่าน คือได้ยินว่ามีการอ้างเรื่องการควบคุมโรค
ใช่ค่ะ โรคแอนแทรกซ์ซึ่งก็เป็นโรคที่ค่อนข้างร้ายแรงนะ ติดต่อสู่คนได้
ครับ แต่มันก็มีคำถามตามมาใช่ไหมครับ จากหลาย ๆ แหล่งที่เราดูกันมาว่า เอ๊ะ นี่คือเหตุผลจริง ๆ ทั้งหมดหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่แบบซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่
แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือปฏิกิริยาจากฝั่งกัมพูชานี่แหละค่ะ มีทั้งความรู้สึกแบบไม่พอใจ ผิดหวัง แล้วก็ตั้งคำถามกับรัฐบาลตัวเองด้วยนะ ว่าทำไมดูเงียบๆไปกับเรื่องนี้
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาก็สะท้อนความรู้สึกนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องฟักทองกองนี้กันดูนะครับ จากข้อมูลที่มีว่าเรื่องเล็กๆ ที่ชายแดนแบบนี้เนี่ย มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพใหญ่ ๆ อย่างเรื่องการค้า หรือความสำคัญระหว่างไทยกับกัมพูชาได้บ้าง
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากเหตุผลเรื่องแอนแทรกซ์ที่เขาอ้างกันนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ให้ภาพต่างกันไปเหมือนกัน
ครับ ต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็คือฝ่ายหนึ่งเขาก็มองว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ เป็นมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข เพราะโรคนี้มันปนเปื้อนมากับดินมากับผลผลิตได้ การปิดด่านก็อาจจะเพื่อป้องกันไว้ก่อน
อ่าฮะ เป็นมาตรการป้องกัน
ค่ะ แต่
แต่ก็มีอีกมุมแย้งมา
ใช่ค่ะ ก็มีข้อมูลแย้งมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้มีรายงานการระบาดของแอนแทรกซ์ในพื้นที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาเลยนั้นในช่วงเวลานั้น
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ พอเป็นแบบนี้การอ้างเหตุผลเรื่องโรคอย่างเดียวมันก็เลยดู ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ ในมุมมองของบางฝ่ายนะคะ
เข้าใจครับ พอเหตุผลเรื่องโรคดูไม่แข็งแรง คนก็เลยเริ่มมองหาปัจจัยอื่น
ถูกต้องค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตไปเรื่องอื่น อย่างเช่น ข้อมูลบางแหล่งก็ชี้ว่า เอ๊ะ มันอาจจะเชื่อมโยงกับการเจรจาการค้าเรื่องอื่น ๆ หรือเปล่าที่มันอาจจะกำลังติดขัดกันอยู่
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น ประเด็นเรื่องโควต้าสินค้าเกษตร หรือว่าค่าธรรมเนียมขนส่ง ข้ามแดนอะไรแบบนี้ที่มันอาจจะคุยกันยังไม่ลงตัวมาสักพักแล้ว การปิดด่านเรื่องฟักทองเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการ ส่งสัญญาณกดดันทางการค้าไกล
อ๋อ เป็นไปได้เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดๆ ก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นแค่ข้อสังเกตหรือบทวิเคราะห์นะคะ
แล้วปัจจัยภายในของไทยเองล่ะครับ มีพูดถึงบ้างไหมในข้อมูลที่เราดู
ก็มีค่ะ มีการวิเคราะห์เหมือนกันว่า อาจจะมีแรงกดดันจากกลุ่มเกษตรกรในบ้านเรา หรือผู้ประกอบการที่แบบอยากให้รัฐช่วยปกป้องผลประโยชน์หน่อยจากสินค้านำเข้าที่อาจจะราคาถูกกว่า
อันนี้ก็เป็นประเด็นคลาสสิกของการค้าชายแดนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องอ่อนไหวที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ถึงแม้จะไม่มีการยืนยันจากทางการนะ แต่มันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่คนหยิบมาอธิบายสถานการณ์เนี้ยค่ะ
ครับผม แล้วท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาล่ะครับ ที่ว่าดูเงียบๆไป อันนี้ข้อมูลจากฝั่งนู้นเขาว่าไงบ้าง
ข้อมูลจากฝั่งกัมพูชานี่สะท้อนความรู้สึก ขับข้องใจของเกษตรกรกับผู้ค้ามากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการตีความท่าทีรัฐบาลไปหลายแบบเหมือนกัน บางคนก็ว่ารัฐบาลคงดำเนินนโยบายแบบระมัดระวัง ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายกระทบความสัมพันธ์โดยรวมก็เลยเลือกคุยเงียบๆผ่านช่องทางอื่นไป
อ๋อ เลือกแนวทางการทูตแบบไม่เปิดเผย
ค่ะ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์แรงๆเหมือนกันนะว่ารัฐบาลดูเหมือนไม่ค่อยปกป้องผลประโยชน์คนของตัวเองเท่าที่ควร มีคำพูดหนึ่งจากเกษตรกรในรายงานที่เราเจอบอกประมาณว่าเหมือนรัฐบาลเราไม่ได้สู้เพื่อพวกเราเลยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
โห ฟังแล้วก็เข้าใจความรู้สึกด้วยนะครับ สรุปคือสถานการณ์นี้มันก็ยังคลุมเครืออยู่เยอะเหมือนกัน เหตุผลทางการเมืองเรื่องโรคก็โดนตั้งคำถาม ส่วนเหตุผลเรื่องการเมืองเศรษฐกิจอื่นๆ ก็ยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐาน
ใช่ค่ะ ยังไม่มีอะไรฟันธงลงไป
แต่ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยก็คือฟักทองที่เน่าเสียไปกับความเดือดร้อนของผู้คน
ถูกต้องค่ะ แล้วความรู้สึกของคนฝั่งกัมพูชาก็ย้ำเตือนเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องต้นทุนที่คนธรรมดาต้องจ่าย แล้วก็คำถามที่มันยังคาใจ มันทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเล็กๆนะคะ เรื่องฟักทองล็อตเดียวเนี่ย จริง ๆ มันอาจจะสะท้อนรอยร้าวหรือความซับซ้อนที่มันลึกกว่านั้น ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ ทั้งเรื่องความไว้ใจกัน การแข่งขันทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ประสิทธิภาพของกลไกทางการทูตเอง
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะว่า สินค้าเกษตรธรรมดาธรรมดาแบบฟักทองเนี่ย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นระดับนโยบาย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปได้ยังไง
จริงครับ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายชวนเราคิดต่อนะคะว่า เวลาเหตุผลอย่างเป็นทางการ อย่างเรื่องควบคุมโรค ที่เอามาใช้อธิบายมาตรการที่ส่งผลกระทบกับการค้าชายแดนเนี่ย มันดูไม่สมบูรณ์หรือว่าถูกโต้แย้งได้ มันอาจจะมีกระแสใต้น้ำอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
กระแสใต้น้ำทางเศรษฐกิจหรือการเมือง
ใช่ค่ะ ที่มันกำลังขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่จริง ๆ แล้วปัจจัยซ่อนเร้นพวกนี้เนี่ยมันกำลังกำหนดทิศทางการค้าขายสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะเวลาเราเห็นข่าวสินค้าเกษตรกลายเป็นประเด็นข้ามพรมแดนแบบนี้อีกในอนาคต คงต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่เหตุผลที่ประกาศออกมา
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ